อามาครับมาเบิ่งปัญหาหนูน้ำ ใกล้สิแล้วล่ะครับ เกี่ยวเข่าหน้าของเจ้าของเองล่ะครับบ้าวนอต เขาเจ้าชัยนาทหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะติดตามไปว่าเพิ่นสิไปเกี่ยวสายต่อครับ เมื่อนี้วันที่สิบเจ็ด วันอาทิตย์ครับมื่อนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิติดตามเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นสิไปเกี่ยวสายต่อมื่อนี้ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับชีวิตบ้านนอกเฮา ผู้มีหน้าผู้มีหน้าหลายหน้าหน่อยก็ ผู้ติดหนี้หลายติดหนี้น้อยก็ ค่อยๆค้ำชู้กันไปครับอาศัยกันไป ผู้มีหน้าก็ ก็อาศัยเพิ่นไปนำครับผู้มี ก็อาศัยน้ำผู้มีนะครับ เพราะว่าทางนี่เชียงขวัญทาง พี่อุดมสมบูรณ์ครับ ทรัพยากรแร่น้ำ ปูปลาอาหาร สมบูรณ์ครับทางพี่ครับ เจริญครับหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนี่เจริญครับ นี่แต่หมู่บ้านใหญ่ๆครับ แต่ว่าอำเภอนี่บ่เจริญน้ำเขาหรอกครับอำเภอ ก็ยังคือเก่าหรอกครับน้อยๆคือเก่านั่นล่ะ ถ้าผู้ว่าพัฒนาเป็นอำเภอ เต็มๆกับบ่มีครับ เพราะว่าข้าวมาแล้วก็ย้ายหนีย้ายหนีหมดครับในอำเภอก็ได้ ครับจังไรก็สร้างเฮาก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเฮานี่นะครับไปเรื่อยๆเฮาจนกว่าว่าสิเก็บไข้ได้ป่วยแก่ตายหมดแหละครับ คันว่าเป็นหยังก่อน ผู้ที่อยู่ก็อยู่ไปครับผู้ที่จากไปก็ไปอยู่ อีกโลกหนึ่งภพหนึ่ง ครับมาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้หนูบ่มื้อนี้ครับ ก็ได้อยู่ครับเมื่อกี้สองตัวครับเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นสิได้หนูจักกี่จักตัวบ่ อ่ะอ่ะ ไหนเปี้ยเปี้ยอืม ใส่เบิ่งใส่เบิ่งเอาปัวเปี้ยเปี้ย เปี้ยได้ปะอ้าวได้อีกแล้วตัวบักไงเลยบาดนี้ ได้หนูตัวบักไงเลยพุ่นน่ะ ได้อีกแล้ว ทั้งหมดนี่ก็ นี่แหละครับ อุ้งที่สาม กำลังสิเต็มอุ้งที่สามพอดีครับหมดพอดีครับ สามอุ้งเต็มเต็มเลยครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าสิได้แพงอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาใช้นาดหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งพอสิได้อีกว่าครับหนู ตัวสุดท้าย ครับก็อย่าลืมกดติดตามเลยกดแชร์ให้ก้อนคำหำน้อยวันแม่ดีเด้อครับ หักก่อนคำนิดนิดคอยโดนๆครับ อ่าเบิ้งจะได้หนูอยู่บ่ครับเบิ้ง เดี๋ยวไอ้เกี้ยวนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถครับสุดท้ายอุ้งสุดท้ายสามอุ้งพอดีครับ แต่ว่าหนูกินเขานี่ว่าเท่าไหร่หรอกครับพี่น้องครับ แต่ว่านกกินนี่เสียหายก็หนูอีกครับ ไปเบื้องปลายเขาจนหล่อนเลยครับ นกกัดกินนะครับ หาเบื้องครับมึงจะได้หนูอีกว่า เอาเอาอะไรว่าเบิ่งกันนะ อะไรว่าไงเอา เออใครอยู่ได้อยู่ตัวหนึ่งอยู่เว้ย <laughs> ได้อยู่ตัวหนึ่งอยู่ ไปครับบัดนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเอาของรถครับบัดนี้ครับ ครับมาเบิ่งความงามซะก่อนก่อนสิไปเบิ่งการเอาเขาขึ้นรถครับ ตัวนะครับ ครับเมื่อกี้เบ้าน็อตยิ้มหวานเลยครับเกี่ยวเข่าเสร็จแล้ว ยิ้มหวานเลยคนขับเบ้าน็อต เกี่ยวเข่าจะของเสร็จได้สามองค์ นี่แหละครับมาเบิ้ง เพิ่นเอาเข่าขึ้นรถหกล้อบาทนี้ รถหกล้อก็แม่นบ่แม่นของผู้ใดหรอกครับ ของเสียเอียงครับ <laughs> อยู่นำกันเมดครับ ทั้งรถเกี่ยวเข่าทั้งรถสิบล้อครับ เงินสิไปใส่ละท่านเอ๋ย เอามาครับมาเบิ่งการเอาเข่าขึ้นรถ ครับผมอ่านว่าพาจ่ายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งว่าเพิ่นจะไปเกี่ยวใส่ ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ